Sorry สวยงามสวยหล่อสวยงามสวยหล่อครับ เรือตั้งหลายลำเด้ บ่ฮู้ว่าอยู่จุดใดเนาะ ก็เลยเป็นคำที่มาของคำว่าเจ้าชู้ประตูดิน เป็นท่าเรือเก่าเลยนะครับ โอ้ ยอมรับพี่น้องยอมรับว่า นักท่องเที่ยวเพิ่นเก่งเนาะ ฮู้หมดนะฮะทุกจุดนะฮะ ของเมืองไทย เดินทางไปไสเดินทางมาไส เรือเต็มแล้วเดี๋ยวเรารอขึ้นเรือรอลงเรือนะฮะ เป็นเหมือนท่าเรือนะครับท่าเรือโพอรุณ เป็นไม้นะครับเป็นไม้ ตอนนี้เราจะ เดินทางนะครับไปลงเรือแล้วก็จะ ซื้อบัตรก่อน
อะไรครับสองคน
สองคนสิบบาท
เออถูกต้องก็พอดีอะนะสี่โมงสี่โมงกว่า
นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือนะครับเรือท่าเรือโพอรุณนะครับเราจะข้ามไปวัดอรุณ ว้าวนักท่องเที่ยว จะมองเห็นนะครับมองเห็น วัดอรุณ เดี๋ยวบาโบจะข้ามไปตรงนั้นพี่น้อง แล้วก็ย่างเข้าไปด้านในเนาะ บรรยากาศภายในเรือก็มีแต่ชาวต่างชาติเด้พี่น้อง หลายคนหลายคนก็สงสัยว่าบ่มีชูชีพเนาะ ถ้าจะเห็นสีส้มๆด้านบนจะเป็นชูชีพ
ไอ ยูโรกับเอเชียเอเชีย
อันนี้เป็นเรือเหมาบ่ฮะ
เรือเหมาเรือเหมา
ครับเรือเหมาอันนี้จะเป็นเรือ เกิดมาเรืออย่างตัวนั้นตัวนี้
เรือด่วน
เรือด่วนเจ้าพระยา
อันนี้เรือด่วนเรือด่วนขนาดกลาง
อ๋อ
ยังมีเรือหางยาวที่ ที่ที่ อ่าบริการท่องเที่ยวนะเรือเรือเรือหางยาวขนาดนั้นไส้เนี่ยเรือด่วน
ครับครับ ครับผม โอ้โหมุมนี้สวยมากครับพี่น้องครับ เรือสามสี่ลำห้าลำจ่อเพื่อจะเข้าไปท่าเรือวัดอรุณนะครับ โอ้โห สุดยอดท่องเที่ยวไทย บาโบข้ามจากท่าเรือท่าเตียนนะครับก็จะข้ามมา ที่ท่าเรือ คุณแม่เผือกนะครับ ถึงแล้วนะครับท่าเรือวัดอรุณ มีแต่ ชาวต่างชาตินะครับพี่น้องครับโอ้โห ก็จะมีป้ายบอกทางเลยฮะท่าเรือท่าช้างวัด โคสิธาราม อันนี้ก็จะตามป้ายนะครับก็จะ อนุสันอนุสันท่าเรือคุณแม่เผือก บ่าวโบก็จะเดินทางเข้าไปในวัดนะครับ พระปรางนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเดินออกไปด้านหน้า อันนี้คือทางเข้านะครับ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระปราง พระปรางวัดอรุณ โอ้โหฝั่งนี้ก็จะเป็น ยักษ์นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปพัก หายร้อนก่อนนิดนึง จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเลยฮะ ของเมืองไทย พระปรางวัดอรุณ โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะฮะโบสถ์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เมื่อสงครามนั้นนะครับ พระเจ้าตากสินก็ยกทัพมานะครับ มาถึงที่นี่ก็พอรุ่งรุ่งรุ่งแจ้งพอดีนะฮะรุ่งเช้าพอดีนะครับ ก็วัดอันนี้ก็คือวัดอรุณอรุณก็หมายความว่าสว่างก็คือเช้านะครับนะครับ หรือว่าวัดแจ้งนะครับ วัดแจ้งก็มีความหมายว่า สว่างนะครับ เช้าเหมือนกันครับมาหัวคิดว่าจังสั่นเด้พี่น้องโอ้โห ต่างชาติพี่น้องเอ้ยต่างชาติต่างชาติที่จะรอลงเรือนะครับตอนที่บาวโบขึ้นเรือมาเนาะพี่น้องเนาะขึ้นจากเรือนะครับ ตอนที่ขึ้นจากเรือมาเห็นเรือที่จะมาเทียบท่าล่อให้นักท่องเที่ยวจะลงไปบนเรือนะครับ เรือตั้งหลายลำเด้ยังบ่พอฝั่งนี้ก็รอถ่าเรือเขามาเดี๋ยวบาโบจะไปยืนอีกจุดมุมมุมหนึ่งมุมหนึ่งเนาะเก็บภาพบรรยากาศ
พิซซ่าพิซซ่าบัสสิบเก้าค่ะแขกคน
ด้านในก็ยังคงสวยงาม มีคุณค่าอยู่คือเก่าเด้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะสิ่งคงคุณค่าของเมืองไทยว้าวโอ้โหหลายแห้งหลายแห้งขึ้นไปด้านบนก่อนพี่น้องเอ๋ยนะครับไปเบิงต่างชาติใส่ชุดไทยสวยหล่อกันทั้งนั้นเลยโอ้ sorry สวยงามสวยหล่อสวยงามสวยหล่อว้าว มีโอกาสบ่าวโบก็อยากให้มาเห็นเนาะพี่น้องมาสัมผัสนะฮะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะนี่คือชาวต่างชาตินะครับ ที่หลงใหลในวัฒนธรรมเมืองไทยนะครับ ต้องมาให้ได้นะครับ โอ้โห มองไปทางไหนก็มีแต่ชุดไทยพี่น้องเอ๋ย อยากเว้าภาษาอังกฤษเป็นเด้พี่น้องเอ้ยอยากจะถามนักท่องเที่ยวว่า เพิ่นมักชุดไทยในโมเมนต์ใดเนาะ ชอบใส่ชุดไทยในโมเมนต์ไหนนะครับ โอ้โห
走了走了，去去其他地方玩。走。
那你这包给你。
前面啊。对啊，他们有各种，我去看一下。
ไม่แปลกใจนะครับท่านผู้ชมครับว่าประเทศไทยทำไมถึงมีชื่อเสียงนะฮะดังไกลไปทั่วโลกเพราะว่าเนี่ยฮะ เมื่อนักท่องเที่ยวมานะครับก็จะถ่ายถ่ายภาพนะครับ ไปลงสตอรี่นะครับหรือว่าไปลง หน้าปกของตัวเองนะครับก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งอย่างนะครับเมื่อเห็นต่อต่อกันไปนะครับก็จะ เดินทางมาสัมผัสด้วยตนเองนะครับโอ้โห นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ฝั่งด้านบนก็มีนะครับ
要近拍也要慢拍哦，姐姐害羞了。
โอ้โห อิ่มอกอิ่มใจพี่น้องเอ๋ย ภาพบรรยากาศด้านนอกด้านใน เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ บ่าวโบเองก็ถือว่านำเสนอนะครับ ในความเป็นจริงนะครับ ในสิ่งที่ตัวเองเห็นนะฮะในสิ่งที่ตัวเองไปนะครับพี่น้องครับ นะครับ ถ้าว่าอวยก็อวยในสิ่งที่ ที่เป็นจริงนะ โอ้ ฝากท่านผู้ชมรับชมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือภาพที่ได้บันทึกไว้นะครับ ช่วงเดือนเมษายนนะครับบ่าวโบเองก็เดินทางมาช่วงวันที่ เอ่อยี่สิบสามนะครับ มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำหรับคลิปนี้บ่าวโบเองต้องขออนุญาตลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะก่อนจากนะฮะ ช่วยให้กำลังใจบ่าวโบโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อบ่าวโบจะมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปและการเดินทางต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บ่าวโบขออนุญาตกล่าวคำว่า สำบายดี สวัสดีครับ